โรงเรียนบ้านดงน้อย ขอนำเสนอ เพลง 9 จุดเน้นพิเศษ ของท่านด็อกเตอร์เจนภพ ชัยวรรณ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลย เขต 2
การศึกษาเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างอนาคตที่ดีและสวยงาม ข้อ 1 การจัดการศึกษาปฐมวัย ช่วยให้เด็กเล็กมีความรู้และทักษะ การศึกษาเพื่ออนาคต เราต้องเรียนรู้และพัฒนาตนเอง เพื่อให้ได้มาซึ่งความรู้และทักษะและสร้างอนาคตที่ดีและสวยงาม ข้อ 2 การส่งเสริมการอ่าน ช่วยให้เด็กเล็กมีความสามารถในการคิดและการแก้ปัญหาได้ด้วยตนเอง ข้อ 3 การจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ ช่วยให้นักเรียนมีความสามารถในการแข่งขัน การศึกษาเพื่ออนาคต เราต้องเรียนรู้และพัฒนาตนเอง เพื่อให้ได้มาซึ่งความรู้และทักษะและสร้างอนาคตที่ดีและสวยงาม ข้อ 4 การเสริมสร้างความปลอดภัยของสถานศึกษา ช่วยให้นักเรียนมีความปลอดภัยและความมั่นคง ข้อ 5 การประมวลการจัดการเรียนรู้ให้ทันสมัย ช่วยกระตุ้นให้นักเรียนเกิดความสนใจในการเรียนรู้ ข้อ 6 การมีรายได้ระหว่างเรียนจบแล้วมีงานทำ ช่วยให้นักเรียนมีความมั่นคงและความสามารถในการทำงาน ตั้งการศึกษาเพื่ออนาคต เราต้องเรียนรู้และพัฒนาตนเอง เพื่อให้ได้มาซึ่งความรู้และทักษะและสร้างอนาคตที่ดีและสวยงาม ข้อ 7 การจัดการศึกษาแบบเรียนรวม ช่วยให้นักเรียนอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข ข้อ 8 การนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยและ AI ช่วยพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษให้น่าเรียนรู้ ฟังง่ายพูดคล่องอ่านออกว่องไวเขียนสบายข้อ 9 แก้ปัญหาเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษา ช่วยให้เด็กและเยาวชนมีอนาคตที่สดใสมายิ่งขึ้น การศึกษาเพื่ออนาคต เราต้องเรียนรู้และพัฒนาตนเอง เพื่อให้ได้มาซึ่งความรู้และทักษะและสร้างอนาคตที่ดีและสวยงาม